ต้องการจองคิวทำใบขับขี่ออนไลน์ แต่ลืมรหัสผ่านสำหรับเข้าใช้แอป dlt smart queue นะคะ จะต้องทำยังไงดีนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะ สำหรับกรณีที่ไม่สามารถเข้าใช้งานแอป dlt smart queue ได้ เนื่องจากลืมรหัสผ่านนะคะ ซึ่งจะมีขั้นตอนในการแก้ไขดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยให้เข้าไปที่แอป dlt smart queue ได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าแอป dlt smart queue แล้วให้กดตรงคำว่าลืมรหัสผ่านตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ซึ่งจะมีให้เราเลือก สาม เมนูนี้นะคะ โดยจะมีให้เราเลือกก็คือเลขบัตรประชาชน พาสปอร์ต หรือว่าถ้าไม่มีบัตรประชาชนก็เลือกตรงนี้นะคะ ก็ให้เราเลือกให้ตรงกับตัวเราได้เลยนะคะ ดาจะเลือกตรงเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ พอเลือกแล้วจะเข้าสู่หน้าจอนี้ให้เรานะคะใส่เลขบัตรประชาชนลงตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ กดตรงช่องนี้ได้เลย และก็พิมพ์เลขบัตรประชาชนลงไปได้เลยค่ะ และตรงช่องนี้ก็ให้เลือกวันเดือนปีเกิดนะคะ โดยให้กดตรงแต่ละช่องและก็เลือกวันเกิดได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านของเราลงตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ เป็นรหัสผ่านที่ตั้งขึ้นใหม่นะคะ โดยรหัสผ่านสองช่องนี้ก็ต้องเหมือนกันนะคะ สามารถกดตรงรูปตานี้เพื่อเปิดการมองเห็นรหัสผ่านได้นะคะ ซึ่งรหัสผ่านจะต้องมีไม่ต่ำกว่า หก ตัวอักษร และมีตัวอักษร A ถึง Z อย่างน้อย หนึ่ง ตัวอักษรค่ะ เมื่อใส่ข้อมูลในหน้านี้ครบแล้วนะคะ ให้กดยืนยันได้เลยค่ะ พอขึ้นหน้าจอนี้หมายความว่าเราได้รีเซ็ตรหัสผ่านสำเร็จแล้ว ให้กด X ตรงนี้ออกได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะสามารถเข้าระบบได้เลยค่ะ โดยที่ช่องนี้ก็ใส่เลขบัตรนะคะ และก็ช่องนี้ใส่รหัสผ่านนะคะ จากนั้นกดเข้าสู่ระบบได้เลย แล้วเราก็จะสามารถใช้งานแอป dlt smart queue ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ